สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้อง PJ ครบ 2 เดือนแล้ว ฉายแววหล่อไม่เกรงใจใคร น้อง PJ ครบ 2 เดือนแล้ว ลูกชาย แม่จุ๋ยพ่อพุฒ เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียว อายุครบ 2 เดือนแล้วสำหรับน้อง PJ ลูกชายสุดหล่อของพ่อพุฒแม่จุ๋ย ล่าสุดทางด้านของคุณแม่จุ๋ยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทักครับ วันนี้ดูเป็นหนุ่มอีกแล้ว ลงทุกรูปเลย แม่เลือกไม่ถูกครับ มีคนถามแม่ว่ากินอะไรลูกตัวโต แม่พยายามกินให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากอ๋อชอบกินกล้วยน้ำว้า ตั้งแต่ท้องจนถึงตอนนี้ก็กินอยู่ บวกวิตามินเสริมสำหรับแม่ให้นม คุณหมอให้แม่ทานธาตุเหล็กต่อ แม่ไม่ค่อยกินเค้กมันๆของดิบของดองไม่ทานค่ะ ส่วนตัวน้อง PJ ก็กินเก่งมาก กินบ่อย มื้อละ 4-5 ออน ทุก 2 ชั่วโมง กินนมแม่ล้วนมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ กินหายกินหายเลยครับพี่ๆ เรียกได้ว่าฉายแววความหล่อมาเต็มเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ